เชื่อไหมครับ 3,000 ตอนเดียวปี 20 ผ่อน 8,000 ตลอดสัญญาอันทำได้จริงเอามานำเสนอในราคาที่ถูกกว่าที่อื่น1,000,000%นะครับ แล้วก็ออกง่ายด้วยโปรโมชั่นเนี่ยอันบอกเลยว่าโคตรดีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 3,000 ไม่ใช่ 1.9 นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 ตอนเดียวปี 20 อันขอเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งว่าให้ผ่อน 8,000 ตลอดสัญญาตัวนี้ทำได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวที่เป็นในราคาที่โคตรประหยัดนะครับ และก็ผ่อนสบายปีใหม่ๆ การใช้งานที่ค่อนข้างจะครบครัน อันสามารถแนะนำตัวนี้ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้เลือกได้จองและได้เป็นเจ้าของกันได้ทันทีนะครับ มันก็จะเป็นตัวโฉม 20 21 นะฮะ คือเป็นตัวกระจังหน้าแบบนี้นะครับ คราวนี้อาจจะดูเครื่องยนต์ หลายคนอาจจะบอกว่าเครื่องไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีการยำเครื่องมาหรือเปล่า ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ไส้ในเดิมไม่มี remap ไม่มีอุด EGR แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้อันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ด้วยนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโล และก็มีรถยกช่วยเหลืออันซื้อให้เพิ่มอีก 1 ปี ไม่มีการเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ คือถ้าเกิดอย่างประเด็นหลักๆเลยเนี่ย การออกตอนเดียวเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้ซื้อ ถ้าเกิดบางท่านบอกว่าผมมีเครดิตสบายเลยครับ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 6,000 บาทจบเลย แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่มีเครดิตอาจจะต้องมีการใช้เงินดาวน์แต่ไม่เยอะนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะต้องมีการใช้เงินดาวน์แต่ไม่เยอะอันขอเน้นย้ำแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดมันมีการใช้เงินดาวน์ปุ๊บมันไม่ใช่ว่าออกไม่ได้ ลักษณะในการออกรถของปัจจุบันคือมันจะเป็นแบบนี้ แต่ก็กล้าพูดได้อย่างหนึ่งว่ารถกระบะตอนเดียวเนี่ยของที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยอันได้ยอดจัดไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะสูงกว่าที่อื่นเยอะมากนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แล้วสนใจ อันบอกเลยนะฮะว่านี่เป็นอีกคันเดียวและเป็นคันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าสำหรับปีประมาณเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับตัวรถเนี่ยมันไม่ใช่ 1.9 ด้วย มันเป็นตัวเครื่อง 3,000 เพราะนั้นทีเดียวครั้งเดียวทุกอย่างคือจบเลย fitment ดีล้อแม็กทุกอย่างอันแถมให้หมด ถ้าเกิดอย่างบรรทุกหนักนะครับ ก็เปลี่ยนล้อหลังเป็นกระทะบรรทุก และก็ยางบรรทุก XCD ตรงนี้อันทำได้นะครับ คือรถ1คันเนี่ยถึงจะผ่อน 8,000 ก็จริง แต่ไม่ใช่ว่าต้องตัดของแต่ง หรือว่าของแถมหรือว่าเอาโปรโมชั่นทุกอย่างออกไปไม่ใช่นะครับ เราเอามานำเสนอในราคาที่จับต้องได้ง่าย แต่เป็นตัวรถที่สวยเหมือนที่เราขายไปก่อนหน้านี้นะครับคราวนี้ตัวตู้ ใส่ไว้ให้แล้วนะครับเพิ่งไปใส่มาเลยนะความสูงเนี่ยจะอยู่ที่2 เมตร 10นะครับถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าผ่อน 8,000 นี่ไม่สามารถที่จะเลือกอุปกรณ์ตรงนี้ได้ไม่ใช่ครับเปลี่ยนใส่ได้ทั้งข้อและก็ใส่ได้ทั้งตู้แบบนี้พร้อมกับการจดทะเบียนลงเล่มให้คือรถตอนเดียวเนี่ยสำหรับของที่โชว์รูมปฏิพัทธ์เนี่ยเราจบคือจบจริงๆนะครับมันไม่ต้องมาเสียเงินแบบหยุมหยิมหรือว่าจุกจิกเพิ่มเติมในเรื่องของอุปกรณ์หรือว่าสิ่งที่เราอยากได้มากกว่านี้ มันไม่มีการเก็บเพิ่มแล้วครับ อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้ซื้อแล้วถ้าเกิดอย่างตัวเนี่ยรายได้ประมาณสัก 16,000 คนเดียวจบได้เลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะครับเขาเนี่ยผ่อน 8,000 ตลอดสัญญาตัวนี้เราตั้งราคาขายเพียงแค่ 459,000 บาท อีกครั้งหนึ่งครับ 459,000 บาท เครื่อง 3,000 รถปี 2020 ลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับ แล้วก็มีสลิปในการใช้ออกรถคันนี้เอามาแลกบัตรเติมน้ำมัน 9,000 บาทได้เลย คราวนี้ตัวนี้เนี่ยอันให้จองเพียงแค่100 เดียวนะครับ มีจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ล้อแม็กแถมฟรีใส่ตู้นะครับ มือหนึ่งเบิกใหม่อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยคือจะเป็นของมือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ภาษีพรบป้ายวงกลมต่อให้เป็นปีหน้าเรียบร้อย และก็จดทะเบียนลงเล่มนะครับ เสริมแหนบก็สามารถทำได้เหมือนกัน ผ่อน 8,000 ตลอดสัญญาคันนี้คันสุดท้าย เดี๋ยวในคลิปหน้าหรือก่อนสิ้นเดือนนี้ หวังว่าจะได้เจอคนที่เป็นเจ้าของคันนี้เร็วๆนี้แน่นอน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ